ล่าสุด Toyota ได้ตัดสินใจพัฒนารถยนต์รุ่นนี้ต่ออีกเจเนอเรชันหนึ่ง โดยมีการเผยโฉมครั้งแรกในโลกในวันที่ 26 มิถุนายน ปี 2023 ซึ่งนั่นก็คือ Toyota CH-R ดีไซน์ของ CH-R ใหม่เจเนอเรชันที่ 2 ถูกถอดจากรถยนต์ต้นแบบ CH-R Prototype Concept เกือบทั้งหมด ด้านหน้ามาพร้อมกับภาษาการออกแบบล่าสุดของค่าย กระจังหน้าเป็นแบบ Hammerhead Design ขนาบข้างด้วยชุดไฟหน้าทรง C-shape ขณะที่ด้านข้างยังคงเส้นสายคล้ายรุ่นเดิม ปรับให้เส้นสายมีความแข็งตรงมากขึ้น และเปลี่ยนมือจับเปิดประตูแบบดั้งเดิมเป็นแบบ Flush Door Handle เรียบไปกับเปลือกตัวถังเพื่อการไหลผ่านของอากาศที่ดีขึ้น มากกว่านั้นยังมีกระจกบังลมลาดเอียงมากกว่า Crossover ทั่วไป พร้อมออกแบบให้สปอยเลอร์หลังมีช่องอากาศไหลผ่าน เอาคราบน้ำและฝุ่นหลุดออกไปแทนการติดตั้งใบปัดน้ำฝน ล้ออัลลอยในรุ่นปกติจะมีขนาด 19 นิ้ว ส่วนในรุ่น GR Sport จะอัปเกรดไปใช้ล้อขนาด 20 นิ้ว ภายในห้องโดยสารมีดีไซน์การจัดวางอุปกรณ์ต่างๆ มาในสไตล์เดียวกันกับ Toyota ยุคใหม่หลายรุ่น ชุดมาตรวัดแบบ Full Digital หน้าจอกลางเป็นแบบกึ่งลอยตัวขนาด 12.3 นิ้ว มาพร้อมระบบนำทางผ่านดาวเทียม และระบบเครื่องเสียง JBL Premium Audio System ขณะที่พวงมาลัยใช้รูปทรงเดียวกันกับ Alphard และ Vellfire ใหม่ นอกจากนี้ยังเพิ่มลูกเล่นด้วยการติดตั้งไฟ Ambient Light ปรับได้ 64 เฉดสี หลังคา Panoramic Sunroof แบบติดตั้งตายตัว ในด้านขุมพลังถูกยกมาจาก Toyota Prius รุ่นปัจจุบัน ซึ่งมีให้เลือกทั้งหมด 3 แบบ คือ 1. เบนซิน 1.8 ลิตรไฮบริด ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้พละกำลังสูงสุด 140 แรงม้า จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ eCVT ขับเคลื่อนล้อหน้า และเบนซิน 2.0 ลิตรไฮบริด เครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 2.0 ลิตร ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้พละกำลังสูงสุด 196 แรงม้า จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ eCVT ขับเคลื่อนล้อหน้า และขับเคลื่อน 4 ล้อ และอันสุดท้ายคือเบนซิน 2.0 ลิตร Plug-in Hybrid เครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 2.0 ลิตร ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัว ให้พละกำลังรวมสูงสุด 222 แรงม้า พ่วงด้วยแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด 13.6 กิโลวัตต์ วิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนเป็นระยะทางไกลได้สูงสุดถึง 87 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน WLTC สำหรับประเทศไทยนั้นคงยังต้องรอกันอีกต่อไป ขอให้ผู้ชมทุกท่านโชคดีมีแต่ความสุข สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ